สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือ สกมช จัดงาน Cyber Security Forum 4 2025 Risk and Self Assessment เพื่อเปิดเผยรายงานผลการประเมินความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และรายงานการประเมินความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ของประเทศไทย ประจำปี 2568
ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะคะประเทศไทยเนี่ย มีNCLAF นะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับการประเมินassessment นะคะแต่ทีนี้ยังไม่มีสำหรับในกรอบ framework ของประเทศไทย ทางมหาวิทยาลัยก็เลยได้ทำกรอบขึ้นมา นั่นก็คือชื่อ THNCLAF โดยการใช้กรอบเนี่ยของ ISO เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาและปรับปรุงให้ประยุกต์เข้ากับประเทศไทย แผนถัดไปอะค่ะที่ทางสกมชเนี่ยได้ตระหนักนะคะ นั่นก็คือว่าในเมื่อทุกองค์กรเข้ามาทำ Self Assessment ภายใต้บริบทของ THNCLAF ทุกคนเนี่ยนะคะสามารถดูแลตัวเองได้ เนื่องจากว่าจะรู้ทันทีว่าจุดอ่อน จุดด้อยของด้าน Cyber Security ขององค์กรเป็นเยี่ยงไรนะคะ
จริงๆแผนของเราก็คือว่าเรามองว่าหลังจากที่ประเมินตรงนี้เสร็จไปแล้วเนี่ยครับ เราจะทราบครับว่าหน่วยงานต่างๆ มีสิ่งใดที่ต้องไปปรับปรุงเพิ่มเติมบ้าง ซึ่งหน่วยงานของเราก็พร้อมจะสนับสนุนครับสำหรับหน่วยงานต่างๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ